ต้นสาธชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาพผู้มิสุสัมมณรพู้นั่งรับฟังสำหรับวันนี้เป็นวาระที่สองที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> เรื่องของมโนมยิทธิความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้นะเทปก่อนนะผมก,ก็ว่าทรงเดชไปเท่านั้นเอง จำไม่ได้พวกนี้มันป่วยจริงๆเป็นนว่าวันที่ก็อยขอยกไว้ก่อนเดือนกรกฎาคมเพราะเขาอขอการเปิดดูหน่อยว่าเดือนกรกฎาคมนี้มันเป็นที่เท่าไหร่ขึ้นสองข้ามเดือนแปดตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมันเดย์สันเดย์อเอาละเป็นว่าเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแน่ <c oughs> เป็นนว่าเทพก่อนก็เทพก่อนแ่้พูดเขาก่อนคงไม่ผิดวรามันเป็นวันที่สิเจ็ดจริงๆก็เดาๆนะวันนี้ป่วยมากป่วยมากตอนเช้าลุกไม่ก็ขึ้นมีพระมหาวิจิตเจ้เากุลสีสีอะไรวิสุทธิเสพงวิสแล้วก็สีวิสุทธิโมลี เจ้าคุณบีมนเนี่วก็มาหาทองดำนี่ความจริงชื่อท่านดีผมจำไม่ได้แต่เรียกเนนดำเนนดำเป็นมหาประเด็เขรียกดำเรื่อยๆท่านมากันแล้วก็มีแขกมามีญาติโยมมาจากมามามาจากนะคนปรปฐม <c oughs> สัมพรานขันรถหนึ่งก็ลงรับไม่ได้นี่ป่วยมาก ก็เป็นว่าท่านจะมีกบเสีกกำลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมก็บอกท่านป่วยเพราะเด้งงง <c oughs> ไม่ลงไปรับแขกใี่บรรดาญาโยมพธุธบริษัททราบไปด้วยนี่ท่านมากันตามเวลายัางรับไม่ได้หาว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับก็จะหาว่าหญิงเลยนะให้ดูวความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าผมเนี่ยแก่แล้ว ในเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลางวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูดตาว่าหาหมอดูแ้วก็จริงแหละผมไม่เอาด้วย <c oughs> หาหมอดูหาหมอรกักษาโรคผมก็จะให้น้ำเกลืออยู่เสมอแพทย์ต้องให้น้ำเกลือ <c oughs> ผมจะไปรกักษาโรคขาขคก็หาย เกรงความวันนี้ก็มาดูความเลวของผมอีกเลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะในตอนต้นก่อนที่จะเรียนอาจารย์สุขท่านก็นมาจะลืมว่าเมื่อวานนี้พูดกันถึงว่าคนเขาทำบาปคือกินเหล้าแล้วไม่ได้สมาทานศีล อยู่ๆเขาก็ทํากันปนรุกปสสวรรค์ได้ท่านเห็นความเร็วความเป็นพระของผมไหมมันเรวจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทําได้นี่ผมเร็วมากความจริงเรื่องส่วนตัวก็ผมทําได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ <c oughs> แนะนําญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่ใช่โยมเร็วผมเร็วไม่สามารถจะแนะนำโยมได้ <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมเสียศักดิ์ศรีที่ทำภากาเสาพัดเสียศักดิ์ศรีมากต่อมาพอเริ่มจาเอ้าจาเรียน <c oughs> ก็พอดีเหลือไปเห็นคนทอดแหอยู่สองคนเป็นชายหนุ่มแล้วก็มีพัญญาถือท้ายเรือก็เลยเรียกสองคนเข้ามา พอสงคนเข้ามาแล้วบอกกรุณาอาบน้าอาบท่าเสีย <c oughs> ถามเ้ว่าทอดแหวันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าก็งเงินสูงเต้ก็บอกว่าถ้าได้มากถึงยี่สิบบาทบางวันก็ขายได้ประมาณสิบบาทเลี้ยงตัวได้เฮ้เวลานั้นเข้าสารถังนั้นก็จะไม่ค่อยเต็มบาทดีเก้าสิบตาง เป็นค่ากับข้ารู้สึกทุกว่าเธอมีราได้ดีบอกท่าอย่างนั้นแล้วก็รายได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเธอยี่สิบบาทฉันจ่ายให้ขอพิสูจน์ผลความดีสักหน่อยได้ไหมเขาถามว่าพิสูจน์อะไรบอกอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์ไปในนรกได้เธออยากจะเห็นไหมเธอรู้สึกว่าดีใจ <c oughs> ด้่อการหากินการฆ่าสัตว์ชีวิตบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสุทธิ์สมณียาจำหนิกันเขามีความจําเป็นคนเขาต้องการดีเหมือนกันแต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้านที่ต้องไม่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ตชีวิตเนี่ยเขาไม่มีกินเขาก็มีความจําเป็นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตําหนิในจนุน ในจนข่าหมูตั้งเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพพานถวายพระเจ้าโดยพระพเจ้ากับยกย่องสรรเสริญทายเขาในจุนว่ามีผลเลิศแล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระเจ้ามาเฝ้าพระเจ้าฟังเทศจบเป็นประโูดาบ้างเปือรันบ้างท่านนั้นหลายเหล่านี้ก็ทําบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาปอย่างท่านองค์ทีมาเนฆ่าคนยิงยิงยิงอยู่ แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงหลังเกียจสทรงเคราะห์พันองค์ที่มานจนเป็นพระอรหันต์นั่นก็เป็นได้ไม่นานฉะนั้นเรื่องอาชีพอย่าตำหนิกันเขาทุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดีไม่มีทางอื่นต้องทำอย่างนั้นถ้าพราะว่าเขามีทางอื่นทำเขาจะทำ เว้นไม่แต่ว่าคนที่แนะนําแล้วไม่เห็นด้วยถึงกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนักอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันอย่าได้จงจงคิดถึงตัวเราบางครั้งไม่มีความจําเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่าบางคราวไม่มีความจําเป็นได้หยิบของคนอื่นโดยเขาไม่อนุญาตเราก็หยิบบางคราว เราก็เจ้าชู้เริ่มนึกถึงศีลธรรมด้วยความดีรือประเพณีนิยม <c oughs> บางคราวอยู่ดีๆแล้ก็พูด,พดปดมเทเทโกหกเพื่อนเขยังได้บางครั้งนึกสนุกคนมาถือประเพณีเป็นสำคัญจะทำบุญบ้านแล้วเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเราอย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูทั้งตัวเราซะก่อนเราก็ยังดีไม่พอ อย่างผมก็ไม่กันเป็นฆราวาสเนี่ยผมก็เร็วมากผมดื่มสุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สุบรีผมไม่รักไม่ขโมยใครแล้วก็ผมได้ความรักนี่ต้องคิดนะผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ไปปล้ำใครไม่ข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่ เขาตกลงปรงใจตกลงมอบกายถวายตัวผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเมตตาปราณีลูกผู้ชายจะขาดภูมิหารสีขาดเมตตาความรักขาดกรุณานความสงสารไม่เกื้อกูลสงเคราะห์เพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอและโลงความหน้าไม่ด้านท้ผู้ชาย ความรักที่เกิดในใจเธอก็จะเศร้าหมองนี่พูดอย่างคนพันสมัยโน้นผมก็เอาตกลงรักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องรวมรักต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็แค่นั้นนะปฏิบัติตนไม่ครบถ้วนอีกข้อนี้ผมยอมรับว่าผมเลว ก็เลวทุกคนแล้วมาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันนี้ผมจำได้ว่าตอนได้เกิดมาผมถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณหกตัวแต่ว่าถ้ากระโจนผู้ร้ายนี่ผมเอาอีกนี่มันก็เลวเมื่อการชีวิตเขาเขาก็รักรวมความว่าความเลวของผมก็มีมากฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคำนึงเรื่องนี้ก่อน เขาจะเร็วขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเร็วมาอย่างเขาเหมือนกันบางอย่างที่เราไม่เร็วอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดีเราก็ยังมีความเร็วรวมความมาเกิดมาเนี่เราเร็วพอมาบทพระผมก็เร็วอีกเลวมากมากที่กินของญาติของโยมญาติโยมเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้น,นี่เร็วจริงๆเพราะความเร็วก็ผมที่ต้องกระเสือกระสนใช้เวลาถึงยี่สิบสามปีเพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติโยมพุทธบริษัทคราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับว่าจะจายย่ายเงินให้คนในยี่สิบาทมันก็เป็นสี่สิบบาท เตคนที่นั่งที่นั่นประมาณยี่สิบคนเขาเป็นคนรวยเขาบอกว่ายี่สบบาทเพระคุณเจ้ามาตรงใจครับผมพร้อมออกให้เลยขอให้สองคนมั่นใจเขาพักเงิน20บาททันทีมอบให้เลยให้ปัญญามีเข้าใจชื้นเป็นของธรรนดาผมนี่ก็เคยจนมาก่อนแต่นี้นี่ก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยแล้ว รวยอะไรไหมรวยความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจได้คือมโนยิทธิสามารถจะแจกจ่ายกัมมันดาญาโยามพุทธบริษัทได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์าไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงยังไงไหให้ญาโยมไหลเหเงาสวรรค์เหเงาพรหมโลกหเหเงาน,านิพพาน ทิ้เงเอานรกเปรยสุรกายได้ด้วยดีอนาคตได้เท่านี้พอใจผมถือว่าผมรวยอย่างคนแจวาโดยจ้างคนแจวาโดยจ้างข้ามฟ้าแล้ไปไหนก็ตามท่านได้มายี่สิบสามสิบาทสมัยโน้นเขาปลื้มใจมากกว่าวันนี้รวยผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมหมาแบบมหาเศรษฐีตอนนี้มาพูดเข้าเรื่องเวลาจะหมดไปอีกแล้วพ่อสองหน่มพร้อม ถ้าคนนั้งไหลาย,ลยนนะั้นก็หาเครื่องบูชามาครบดอกไม้สามดอกดอกละสีแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหักบาดหนึ่งเล่มแล้เขียนน้โมทยะใส่กระดาษแล้วก็ปิดตาเริ่มนั่งก้นครบอาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอปฏิ่อไมได้สอนอะไรให้ภาวนาเลยวันนมาพรัฒนา ปรเดี๋ยวเดียวไม่ถึงสิบนาทีสองคนเตรกาดว่าเดีแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับอาจารย์สุข็ถามว่าเธอต้องการเห็นนรกสรวรรค์คนบอกว่าผมทอดปลามื่อกี้นี้เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ไอการทอดแหทอดปลามันไปไหน อาจารย์สุข้อยไปสํานักพยายมไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหนท่านพยายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะถ้าเธอตายเวลานี้เธ,เ,นเธอต้องตกนรกขุมที่หกหลังจากนั้นต้องผ่านบริวารสี่ขุมมาเข้าขุมที่ห้าที่สี่เหมือนกันผ่านสี่ขุมเหมือนกัน แล้วก็มาผ่านยมโมลกวินนกเป็นเปรตสุรกายหมดเป็นสติฉันเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นให้เขาฆ่าจนครบตัวแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหากจริงจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้ยจนไหลฉลาดพระโทษปานาติบาตเธอตกใจหน้าสิก็พก็อาจารย์สุขให้ถามวิญญาณโยมบอกผมทํำยังไงครับที่จะคนบาป ที่พ้นโทษทั้งหลายเหล่านี้พญายมท่าก็บอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีถ้ามีทางไปสวรรค์ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ยอมรับนับถือพระเจ้าไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจว่าจะพบว่าเราจะไปนิพพานท่านสอนอารมณ์ประสูดาบันเลยคนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โน,น่นแล้วข้างตัวที่นี่ก็แสดงอาการกราบ ร่างกายก็ขรอมาแสดงการกราบเรียบร้อยที่โน่นทํำยังไงที่นี่ก็ทํำยังงันเพราะว่าจิตกับร่างกายตอนให้โยงกันไว้พนที่สุดเขาก็ถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับพญา,ายมเนั้อบอกเจตนาร้ายเธอไม่มีเธอทำเพราะความจนบีบังคับเวลานี้กําลังจิตเธอเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ให้ขึ้นไปด้านสวรรค์ เทขอร้องอาจารย์สุก็อยากไปสวรรค์อาจารย์สุกก็เลยบอกว่าให้ลาพยายมเสียเมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทก็เห็นพระอินท่านมาครับประกาศพระอินมาแล้วก็ขอตามท่านไปว่าความดีที่ทําเวลานี้ไปไหนพระอินก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอกความดีที่ทําเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ไม่พักู่แค่สวรรค์ต้องไปพรหมโลกถ้าให้รักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์ถ้ากำลังใจขนาดนี้จะไปพรหามโลถ้้าก็พาไปไปดูวิมานเขาเธอที่ปรหมามากำลังใจแบบนี้นะวิมานอันนี้จะอยู่ชั้นที่เก้าก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบ แสดงว่าเวลานั้นเธอ,อยังเต้นปรปับอยู่ก็เป็นฌานสี่ขั้นหยาบเธอดีใจมากเข้มิมันผ่องใสสวยสดสด,สดงามพอขึ้นไปเท่านั้นแป,ปลว่าร่างกายเธอประกาศออกมาเลยว่าร่างกายเธอเปลี่ยนว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นพรหมหมดแล้วครับเหมือนพรมทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่น หน้าตายข้างนี้เธอก็สดชื่นเอ้ข้านูนดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วยเพราจิตมันโยงกับร่างกาย <c oughs> พอเธอต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบพอจงจะกลับผมก็อยากจะไปสวดเวลานั้นพรเอยู่วัดบานุงโคก็ถามเธอว่าพออาจารย์สุกให้เธอไปที่โุติผมเสียมีอะไรบ้างโุติผมรูปร่างเป็นยังไง เธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมดของอะไรที่มีความสําคัญพอผมจําได้ถามว่าของสียงนั้นอยู่ตรงไหน,นลักษณะเป็นยังไงเธอบอกถูกหมดโกติกวอย่ายเข้าตังห้องนอนมีประตูกี่ชั้นในโกติมีลักษณะเป็นยังไงมีฝาเท่าไรมีหน้าต่างเท่าไรเธอนับเรียบร้อยไปไปมาย่องนับหนาตามในกระเป๋าของเข้านี่ เขาบอกว่าฝตังในกระเป๋าเขากค็คคณเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทเั่นแ้ลครับในย่ตรงเป่งเลยเป็นน้ำาบบชาวบ้านเขาหาตึงถามจริงมาจร,งงจริงเขาหากันใหญ่เอาบอกสามมีสามสิบบาทอีตอนนี้ถึงจะบ้านเดือดร้อนมึงก็ฟักกูฟัก,ฟกเป็นน้ำาบวันนั้นได้จริงๆ400สี่ร้ยบาทเสษ็ที่ผมไม่ได้ขอเขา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 สงสารผม พอพระขนาดนี้มีสตางสามสิบบาทเลยเกืือกกตามปกติจริงๆเรามีสตางประจํากระเป๋าว่ายี่สิบาทเป็นประจาเหลือจากนั้นทำอาหารเลี้ยงพระบ้าง่อสร้างบ้างรับบรญกองได้ไม่เท่าไรก็ตามจ่ใจหมดจะเหลือคงตัวว่ายี่สิบบาทถ้ามีความจําเป็นไปไหนมันติดยา่ามไปไปได้ทันทีเท่านี้ก็อบอกมีเท่านั้นเลยบอกทันพอแล้ว เอรดบรรดาเพื่อวิสุทธ์สมนเนรที่ผมพูยให้กับท่านฟังไม่ใช่โอโอดนะว่ามักน้อยผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริงเห็นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่ตายไม่มีใครขนอะไรไปได้เลยแล้วก็ผมย่องไปดูนนรกแล้วชีวิตของผมผมตกนรกมาหลายขมตั้งแต่ผมที่หกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรียบผมเคยผ่านมาหลายวาระก็เข็ด ที่อยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้างเมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐานเป็นที่พอใจคนนั้นหลายเรานั้นก็ประกาศเลยว่าตอนนี้ไปฉันจะให้เราสารคนละถังนี่คนหนึ่งพูดต้นหนึ่งเดือนอีสามสี่อีสามสี่คนฉันกบอกฉันให้เธอคนละถังเหมือนกันรวมความว่าเธอมีโอกาสได้เ็าสารคนละก็สอบถ้าหากไม่ถอดแหงเธอบอกไม่ทอด แล้วก็เขาจะให้เป็นเงินเดือนคนละยี่สิบบาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจเพื่อเป็นค่ากับค่าเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนเดือนแปดบาทก็มีสี่บาทก็มีในสิบเดือนสิบหกบาทนั่นเธอได้แตงยี่สิบบาทเข้าสาังเข้ามาตรงื้อเธอกลายเป็นพุทธมารมากะคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นแล้วผมขอเรียนจากอาจารย์สุขชอบใจมากเอาคนที่กําลังทําบาปกินเหล้าแล้วก็เอาคนที่กําลังทอดแหมาทําได้ผมก็คิดว่าบรรดาญาโยงของผมั้่งไหลท่านก็มีความดีกว่านั้นมากกําลังใจท่านสมบูรณ์แบบด้วยศรัทธามีความเรื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทําได้ เวลาความรู้ที่เรียนผมบอกไว้เลยผมไม่ปกปิดเพราะหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกินยากสำหรับผมจะลืมว่าผมบทเกือบสองเดือนจึงทำได้ขบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททันหลายที่นั่งที่นี่ไม่โปรดจะท้อใจมาทำกันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้ บางคนไม่เคยจะทําวันเดียวไม่ได้ก็มาเศร้าซี่บอกคอยหาหลักสูตรที่ง่ายกว่าน,นี้ได้ไหมว่าทุกคนก็บอกว่าทําวันเดียวผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บน่นแต่เพื่อนพระที่บวชด้วยกันบางท่านบวชทำถึงสามสิบปีท่านไม่ได้ตายไปกอก็เยอะเขาตั้งใจทำจริงฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชาย,ยิงและบรรดาเพื่อนพิศสมัมเน ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเองว่าเรามีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็หมดความสงสัยในเรื่องโลกสวรรค์นิพพานปรมโลกเพราะว่าตายแล้วเกิดไม่จำเป็นต้องไปเชื่อคำสั่งสอนปรมปรราหรือว่าที่ผิดขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มนีนรกไม่มีเทวาดาไม่มีตายแล้วศูนย์เราจะไปเชื่อเขาทำไมในเรื่งเราพบกันแล้ว หลักสูตรนี้เป็นอย่างนี้ครับหลักสูตรของครูอันดับแรกต้องท่องอิติปิโสทั้งหมดให้ได้ก่อนความจริงอิติปิโสทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้วอิติปิโสนี่สำหรับไว้ทำน้ำมนต์แต่ว่าเวลาจะทำนำมนต์ครูจะต้องเจอพระพุทธเจ้าก่อน ขอกำลังพุทธบาร,รมีช่วยธามนมน์ถ้าจะถามว่านมน์ทาทําไมอันนี้เต็มมาตรานะครับนมน์เขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเริ่มจะฝึกก็ก็พรมนมนกันผีแทกกันอารมณ์หลงพอเลิกประกาศเลิกก็พรมนมนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำหรับครูใช้คาถาภาวน,นาวันนโงพุทธายะ เวลาทุกข้าไปหาลูกศิษย์ทุกองหอมให้เชินใจแึ้จะจวารไฟไปสองที่หน้าใช้คาถาว่านโมุทายเพือ่อาศัยบาร,รมีพระเจ้าสี่พระองค์กับพระสีอานิยมิตรไก่เท้าสี่องค์นี้ช่วยสงเคราะห้เขาสว่างไปได้แล้วก็สำหรับข้าครูข้าครูต้องมีจะเรียว่า ของที่บูชาครูคือทูบสามดอกทูบเล็กๆก,ก็ได้แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกดอกราสีคือดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลิง <c oughs> สำหรับกันหนึ่งสลิงนี่ผมก็เลยเคยศึกษากับพระท่านท่านบอกว่าอยาไปคิดว่าจะต้องให้เราเสียเงินเลย เงินหนึ่งสลึงได้นหนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าดีกับเราเราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินจำนวนนี้จะต้องอาไปซื้อของถาวายพระเสื้อหายก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญกุศลบอกเงินที่ทุกคนทําจะได้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นทานบรมีและเป็นจารทานุสติจะทําทุกครั้งต้องใช้เงินหนึ่งสล็งทั้งหมดเลยเขียน ทำว่านโมหิพายะลงในแผ่นกระดาษแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมให้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาวนาาาา่านะมะพะทะนี่วิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเรื่องการฝึกเตมตราเวลาเธอทําได้จิตใจชานสมาบัติเธอยังไม่เรียกว่าติดตึงตังตึงตังตึงตังตกขาวเปะปะเปะปะอันนี้ต้งช่วยถ้ามือที่บนมมืออยู่ ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้างวางควม่มลงไปหาเข่าที่เป็นอย่างนี้ในเวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงพระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่งถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะไ,ไม่สวยก็ต้องใช้ผู้หญิงีคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือพวกผู้หญิงลงเมื่อเรียนแล้วแต่กลายก็ว่าท่านบอกไม่ต้องมีเหล่า ให้ผมศึกษามาแล้วเมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมาปฏิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศูนแปดผมลองมาแนะนำกับคนได้ประมาณสามสิบคนภาคเหนือนี่นะแต่ตอนนี้ผมอยู่แต่ใต้สนอนดอเยอะได้ว่าทุกคนไม่มีโอกาสงฟัไปถึงพรมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ ไปดนรกได้ไปสวรรค์ได้กำลังที่ถึงพรมมีน้อยแต่ถึงนิพพานจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คนเพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครูต่อมาผมก็คิดว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธัวสษะสอาดไม่พอผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวากของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายปลายต้องไปได้ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีลเมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำในะริยสัจบา ให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี้เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์มันทุกข์ไปทุกอย่างความป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อ,ยอีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ดีไม่ดีท,ท,ทําบาปทิเดียรวไปนรกให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเราไม่ต้องการมันอีกการเป็นเทวดาเรศผมไปสุขก็สุขทั่วคราวไม่สุขนานหมดพุทธศาสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงนรกเราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพาน ให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจบเดียวคือนิพพานแล้วก็ทิ้งจังหวะให้เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็กระดัษปิดหน้าให้ภาวนาวันนะมะพาทะในเวลานั้นถ้าหมดขอทุกคนจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ชีวิตและร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ช่างเราไม่ห่วงตัดสินใจให้แน่นอนเฉพาะเวลา หลังจากนั้นก็แนะนำว่าจงยายุ่งกับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคําภาวนาการลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกวนานะมาใจออกเด้วพาทะตอนนี้บรรดาพุทบิสุทัตมณีมีผลเกินคาดมีการคล่องตัวประแสงสว่างพวงมหากายอเอพะเห็นพระพุทธเจ้าชัด ก็เลยบอกทุกคนเกาะชายเขาติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาะชายสังกติไม่ถูกเวลานี้ทุกคนต้องการปฏิพานพระพุทธเจา้ามีตามพาปฏิพันทุกคนถึงนิพานหมดแต่มีสภาพแจ่มใสแพร,รวาวยับชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเทียงอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทนี่การแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพานได้ แต่ว่าคนที่ฟังนี่เองจะหาผมบ้าก็ได้นะที่พายเขาศูนย์ของเขาศูนย์ก็ช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศู์และการปฏิบัติของเราก็ไม่ศู์เราเชื่อของเราดีกว่าอารบรรดาท่านอย่างไรท่านยานบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกเธอหมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผล จงมีแดบรนดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและทุกท่านสวัสดี